วันนี้ช่องสรรหามาเล่า เราจะมาพูดถึงเหตุการณ์ที่น่าอับอายที่สุดในวงการฟุตบอลอาเซียน คือศึกไทเกอร์คัพปี 1998 ระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติอินโดนีเซีย ซึ่งจะมีความน่าสนใจและอัปยศขนาดไหน ช่องสรรหามาเล่าจะแจกแจงให้ฟังครับผม เหตุการณ์ในวันนั้นคือไทยกับอินโดนีเซีย ต้องมาแย่งเป็นที่ 1 ของสาย A เพื่อจะเข้ารอบไปเจอกับที่ 2 ของสาย B และที่ 2 ของสาย B คือเวียดนามที่เป็นเจ้าภาพในตอนนั้น ทำให้ทั้งสองทีมไทยและอินโดไม่ต้องการชนะเพื่อไปเจอกับเจ้าภาพ ผลที่ออกมาคือไทยชนะ 3-2 แต่เป็นการชนะที่ไม่รู้จะหาคำไหนมาอธิบาย ไปชมคลิปกันเอาเองดีกว่าครับ
เอาละครับคุณผู้ชมเรามาย้อนกลับไปดูภาพเหตุการณ์ในวันนั้นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูครับโอ้โหดูมานี่เป็นจังหวะบุกของอินโดนีเซียครับยิงเข้าไปได้แบบไม่ยากไม่เย็นครับ ส่วนนี้เป็นจังหวะการยิงประตูของไทยครับโอ้โหไม่ค่อยจะดีอกดีใจกันเท่าไหร่นะครับตอนยิงเข้าส่วนนี้คือหน้าประตูของอินโดนีเซียครับโอ้โหว่างเปล่าครับผู้รักษาประตูไปไหนครับเนี่ยไปไหนครับนี่ครับโอ้โหอยู่นี่ครับแกลากขึ้นมายิงเองซะอย่างนั้นครับแล้วก็นี่ครับโอ้โหดูสีหน้ากองเชียร์ครับแหมเซ็งสุดๆครับแล้วก็นี่เป็นจังหวะทำประตู2-1ครับโอ้โหไม่ค่อยจะดีใจกันเหมือนเดิมครับส่วนจังหวะนี้ครับไทยตามตีเสมอ2-2แล้วครับโอ้โหตอนนี้จังหวะไฮไลท์สำคัญใกล้จะมาถึงแล้วครับเสมอกันอยู่2-2ครับมาดูจังหวะนี้ครับเห็นบุกขึ้นมานะไม่ใช่บุกประตูฝั่งไทยนะครับเป็นจังหวะที่กำลังจะเข้าไปยิงประตูตัวเองครับอ้าวยิงเข้าประตูตัวเองไปซะอย่างนั้นครับโอ้โหและนั่นก็คือภาพเหตุการณ์ทั้งหมดของในวันนั้นครับ